สวัสดีวันหยุดครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ฮุนไดขอนแก่น มื้อนี้วันหยุดเด้อพี่น้อง เบิ่งรถ มีแต่รถ เอารถมาเข้าศูนย์ครับ เช็กระยะ ตรวจสภาพ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง หลายอย่างครับมื้อนี้ หลังจากได้พักมื้อหนึ่ง แล้วก็ล้างพร้อม พร้อมเดินทาง เดินทางยาวยาวครับ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิไปปราจีนบุรี แล้วก็สิตีลงไปชลบุรี แล้วก็ยาวยาวเลยครับ กว่าสิได้เข้าบ้านเทื่อก็วันที่ยี่สิบเก้าเข้าบ้าน เดินทางยาวยาว ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการรอ รอรถอยู่ เดี๋ยวมารอชมว่าเสร็จแล้วสิเป็นจั่งใด เรียบร้อยแล้วครับ รถมาแล้ว หลังจากที่เราเช็กสภาพรถเสร็จแล้วอยู่ศูนย์ฮุนได เราก็มาที่ร้านยาง เพราะว่าอยู่ศูนย์รู้สึกว่ายางสิบ่มีในสต็อก เราต้องการเปลี่ยนแบบเร่งด่วน เพราะว่าเราแล่นมาหกหมื่นกิโล รถ รถออกตั้งแต่เดือนธันวาจนมาฮอดเดือนพฤษภาคือหกหมื่นโล ก็ถือว่า ถือว่าหลายครับ ตอนนี้กำลังมาเปลี่ยนยางอยู่ครับ นี่นี่พี่น้อง นี่ช่างกำลังเปลี่ยนอยู่ เห็น เห็นรถบ่เนี่ย เห็นแต่ท้ายรถ อยู่ข้างนอก ตอนนี้เราถ่ายอยู่ข้างในครับ ห้องรับรอง ช่างกำลังจัดการเปลี่ยนยางให้เทิงสี่ล้อ เพื่อความปลอดภัย เราสิได้เดินทางอีกยาวยาว ก็จั่งใดก็รอติดตามทางด้านแฟนเพจว่าโปรแกรมงาน ตารางงานสิไปทางใดแหน่ ตอนนี้ช่างกำลังเปลี่ยนอยู่ข้างนอก เดี๋ยวรอเปลี่ยนแล้วสิถ่ายให้เบิ่งครับ ภารกิจวันหยุดครับ หลังจากที่เอารถไปตรวจสภาพเสร็จสิ้นเรียบร้อยทั้งสองคันเนาะครับ เทิงรถตู้ขาวหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด แล้วก็รถฮุนได มื้อนี้ฮุนไดมีสองอย่างคือตรวจสภาพเปลี่ยนยางใหม่ครับพี่น้องเบิ่ง แล่นหกหมื่นโลห้าหมื่นโลนี่ยางมันเบิด ก็เลยเปลี่ยนใหม่ นี่ ก็ถือว่าโอเคเลย ในราคาที่บ่แพง บ่ถูกเกินไปบ่แพงเกินไป เพราะว่าเราสิได้เปลี่ยนอยู่ตลอดอยู่แล้ว ในรอบสามเดือน สี่เดือน หรือห้าเดือน เป็นอย่างต่ำครับ มื้อนี้มีพิเศษพี่น้อง เห็นอิหยังแปลกหูแปลกตาบ่นี่ นี่ ป้ายทะเบียนใหม่ หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งเดะนี่คันนี้ แต่ว่าอีกคันหนึ่ง อีกคันหนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด นคคือกัน ขอนแก่นคือกัน เลขตัวเดียวกัน แค่สลับกันครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เสร็จสิ้นภารกิจวันหยุด บ่ชินตาเลยป้ายใหม่ งามบ่ ส่วนทางนั้นศิลปินเพิ่นก็เดินทางไปล่วงหน้าแล้วที่พัทยา เพราะว่ามื้อนี้มีขึ้น ขึ้นเวทีกับใจเกินร้อยครับ เพิ่นก็ไปตั้งแต่เช้าแล้ว ผู้ใดอยู่ในกลุ่มไลฟ์สดก็น่าจะรู้แล้วว่าเพิ่นไปฮอดแล้ว มีคนไปรับแล้วเรียบร้อย ส่วนเราก็พักผ่อน เคลียร์รถ เคลียร์ของ คือกันอยู่เดะพี่น้องเบิ่ง นค หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง อันนี้ก็ นค คือกัน หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด เดี๋ยวขออนุญาตไปทำธุระก่อน โอ้ คือแคบแต่ละทางก็ดาย ป๊าด อืม นี่ครับ คันนี้ก็ไปเข้าศูนย์เดะนี่มื้อนี้ เบิดจักบาทนี่คันนี้ คือถูกแท้ คันนี้บ่ไปส่งศิลปินมื้อเช้า แม่นบ่ มันไปยังไงล่ะไปใส่
กลับแล้ว
บอกเพิ่นไปใส่ศิลปินซั่นโอ้
โอ้ ไประยอง
โอ้บินไปเลยเนาะ อากาศก็ร้อนครับ พักตัวสองมื้อเนี่ย
หยุดสองอาทิตย์
อืม สำนักเรียนเอาไป ร้อนร้อน ก็เนี่ยเข้าศูนย์มา คือกัน วันพักผ่อน อืม มาอีกมาอีก สู้กันเด้อ ไป ไปพักผ่อนตัวบัดพี่น้อง เรียบร้อยครับ ส่วนเราก็จะได้พักผ่อนแล้ว ป๊าดมีคนมาล้างรถให้เพิ่นพร้อม ได้ข่าวว่ามี คนมาล้างรถ จากมนมนไหม ป๊าดสวัสดี มื้อนี้แม่เข้ามาบ้านครับ เดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนก่อน โอ้ยสวรรค์เนาะ ตื่นมาก็เห็นรถ พู้นน่ะ โอ้ย เต็มอยู่ นอนอยู่บ่แม่นคนมา ยืนเหลียวเบิ่งติซั้นดอก ตกใจเบิด